เมื่อกี้ที่แม่อาร์ตยกตัวอย่างว่าเกลือในมหาสมุทรอะความหมายของแม่อาร์ตคือ ถ้าเราสร้างบุญกริยาวัตถุสาม นะคะบุญกริยาวัตถุสามทานศีลภาวนาเนี่ย มันจะทำให้ น้ำเติมเนื้อบุญเข้าไปเวลาเราทำกรรมใหญ่ๆอ่ะเหมือนพระอาจารย์เคยพูดหลายๆครั้งว่า คนได้ฆ่าสัตว์เหมือนกันแต่ได้รับ กรรมไม่เหมือนกันเพราะอะไร เพราะคนหนึ่งถ้าเขาไม่ได้ทำบุญมากพอ เขาย่อมได้รับกรรมหนักบางคนอาจจะโดนฆ่าเหมือนกันแต่บางคน ทำบุญอย่างอื่นทำทำกรรมดีอย่างอื่นทำกุศลเนี่ยไปชดเชยไปเรื่อยๆแทนที่จะได้โดนเรื่องของการฆ่าสัตว์ก็โดนเรื่องของ โดนไม้มาดีดหรือโดนเพื่อนเอาอะไรมาตีหรือทะเลาะวิวาทอาจจะไม่ถึงชีวิตอย่างเงี้ย ก็เป็นลักษณะเหมือนกันหรือเป็นวิธีอื่นแม่อาร์ตจะพยายาม ไม่ประไม่ประเมินเรื่องกรรมเพราะพระตถาคตบอกว่าเราไม่ควรคิดเรื่องกรรมมากเพราะจะทำให้เราวิปลาสแต่ว่าลักษณะก็คือหลักการก็คือว่า ถ้าเรามีอกุศลอยู่เราเคยทำอกุศลมาที่เป็นเรื่องใหญ่วิธีการที่จะทำให้กรรมมันเบาบางเราก็คือต้องพยายามสร้างบุญใหญ่เข้าไป เติมเข้าไปทานศีลภาวนาเข้าไป ภาวนาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยแค่นั่งรู้ลมหายใจ